ตอนนี้พี่หมีใช้ฟันแล้วครับใช้ฟัน
เฮ้ยแยกปากกัน
นัดเริ่มเอาออกมาแล้วนะครับกรรมการจะเข้ามาอยู่ในขณะนี้ได้ โอ้ มาแล้วมาแล้ว
บางระมาดเย่เอบางระมาดเย่โอ้บางระมาดเย่
สามสองหนึ่ง
แฮ่
สวัสดีครับพวกเราบางระมาด
วันนี้จะเป็นคอน อ่าโอเค
อ่า
เคลียร์กับลูกมึงเคลียร์กับลูกมึง
อ่า
พอต้องถ่ายงานแล้วนะเงียบนะลูกนะ
ก่อน วันนี้นะก็จะเป็นคอนเทนต์แกะของยากอี
ของยาก
พี สาม นะครับก็คือเราจะเอาคอมเมนต์ที่ทุกคนคอมเมนต์มาจากคลิปที่แล้วแหละว่ามีของอะไรบ้างส่วนมากคนจะคอมเมนต์กันว่าเอาของที่ใช้
ใช่
ใช่แล้ว
แล้ว
ใช่จริงๆของที่
เออ
อืม
ใช้แล้วจะแกะยากกว่า
อ่าเขาบอกว่าอย่างนั้นอันเนี้ยเราพยายามหามาแล้วเท่าที่มีเท่าที่หาได้จริงๆ
ใช่เขาบอกแบบ
ครับ
และคิดว่าแกะยากจริงๆถ้าเกิดมันออกมายังไงก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเอาเลยไหม
อ่ะ เอาเลยไหม
เอาเลยเอาอย่างแรกมาก่อนเลย
อ่ะ ของสิ่งแรกเป็นอะไร
อันแรกนะครับผมง่ายๆก่อน
อันนี้คนเขาคอมเมนต์มาบอกว่าให้แกะมาม่าครับห้ามตรงฝามันอ่ะขาดมันจะมีแบบเวลาเราวิธีเราแกะฟึบอย่างเงี้ยอ่ะตรงนี้เหลือมันไม่ขาดใครจะเป็นคนลองฮะอันนี้
อืม อ๋อ
เนี่ยเพื่อเพื่ออะไรก่อนอ่ะ
ใคร
เพื่ออะไรก่อน
ในโฆษณาเขาอะ
เลย
เออแบบ
อ่
มันแกะแบบพืดไ
ปั๊บ
า
ง
เอาละเอาละผมลองก็ได้
เออ
นี่นะการแกะมาม่าให้ถูกต้องเนี่ยปกติคนเราจะชอบแกะจากข้างบนนะจริงๆต้องแกะจากข้างล่างทุกคนแกะจากข้างล่างอย่างนี้แล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้ก่อนปึ๊บ
เอ้ย
เอาละ
เฮ้ยนี่ได้แล้วนี่อันนี้ได้แล้ว
ได้
ไม่ไม่อันนี้อันนี้
นี่ อ๋อ
ฟอยล์
อยู่นี่ไฮไลท์คือตรงนี้ไฮไลท์
อันนี้ฟอยล์ป่ะฟอยล์ได้ป่ะ
ฟอยล์เป็นข้างหลังฟอยล์เป็นด้านหลัง
โอ้ยนี่ไงดูสีดิ
อ๋อโอเค
ใช่ใช่ จับตาดูการเปิดฝามาม่าของก้า
หนึ่งสองสามไป
เกี่ยวเหรอ
เกี่ยวเกี่ยวมือเขาจะค่อนข้างนิ่ง
อ้า
มือเขาจะค่อนข้างนิ่ง
อ้าว
จบไปแล้วครับ
และนี่คือ ฟอยล์มาม่า
ฟอยล์มาม่า
เย้
ไม่มันขาดไม่ได้เหรอถามจริง
อ่ะอะไรเมื่อกี้ป๋าทุกคนดูอะ
ไม่สวยอ่ะ
นี่นะครับ
ขาดแล้ว
นี่นะมันเป็นฟอยล์จริงนะเราฉีกให้ดูนะ
อ่าในนี้แต่เขาบอกเป็นมาม่าหมูสับบ้านนั้น
ว่ามันเป็นฟอยล์จริง นอกเหนือจากนั้น
ใช่มาหมูสับ
เอามาม่าหมูสับมาเลยฮะเราทำตามคอมเมนต์ฮะแต่
เพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าแกะจากข้างล่างปกติผมแกะจากข้างบนว่าแล้วทำไมมันถึงพัง
ไม่ ใส่มาวัดทำไมวะ อ่ะลองแกะข้างบนอ่ะคราวนี้ลองแกะข้างบน
แกะข้างบน
ข้างบนไม่ยากถ้าแกะข้างบน
แกะยากปะเอาจริงๆเอาจริงๆ
จริงจริงจริงอ่ะ
แกะ นัดแกะก่อนนะมึงลองแกะก่อน
เนี่ยอันเนี้ย
เราไปแกะกันทำเหี้ยอะไร
ไม่ ก็เมื่อกี้มันไม่ออกอ่ะอะไรยากอะไรยากพูดมา
อ้าว
เขาบอกว่าไอ้น้ำมันน่ะน้ำมันกระเทียมเจียวเนี่ย
นี่ใช่ไหม
อันนี้
ไม่ไม่แต่เขาบอกจากในอันนี้ดูอันนี้
เอามาดูว่าวันไหนยากกว่ากัน
สองอันเลยแกะให้หมดอ่าคนสามคนเลยอ่ะแล้วดูได้ด้วย
อ่ะลองลองสองอัน และคอมเมนต์นะฮะบอกว่า
แกะยังไงไม่ให้โดนมือแล้วเลอะมือเรา
ถ้าแกะไม่ให้เลอะมีวิธีก็คือทำอย่างนี้ มันจะไหลผ่านนี่ยังไงก็ไม่มีทางเลอะ
ไหลลงนี่
ยังไงก็เลอะเปิดอย่างไงยังไงก็เลอะมันมีวิธีแกะไม่ให้เลอะอยู่
ยังไง
พี่หมีแกะให้หน่อย
ทุกคนจับตาดูให้ดีๆวิธีการไม่ให้เลอะ
อ่ะไม่ให้เลอะนี่นะผมให้ดูมือก่อน
เลอะกูว่า
นิ้วเปล่าๆนะครับไม่ได้มีซ่อนมีดอะไรนะ
นิ้ว
อ่า
ครับ
นิ้วเปล่าๆนะฮะ
ไอ้นี่
ฮึบ
ปึ๊บอ่
ฮึบ
อ่า
า
ยังนะ
เฮ้ย
ไม่
ครับยังไม่
ยังไม่มี
เลอะ
เลอะนะยังไม่เลอะนะ
ยังไม่เลอะนะยังไม่เลอะนะ
ไม่เลอะมือนะ
วิธีของกูก็คือ
รีด
รีดรีดอย่างนี้
เฮ้ยได้ทุกเม็ดเลยนะเนี่ย
จริงๆชู่มีน้ำ
ปั๊บหมดไม่เลอะเฮ้ยอันนี้อาจจะเลอะเพราะมันเป็นน้ำกว่า
เช็ดได้ สังเกตไหมว่าเขามีสีส้มกับฝั่งสีดำตรงนี้
เออ
นี่ดูวิธีผมผมจะรีดตรงนี้ก่อนปึ้ง
อ่า
มีสมาธิเลย
นี่เข้านี่ดูไม่มีเลอะ
คือเขาทำมาให้แล้ว
นี่ไง
อ่
เออว่ะ
นี่ไง
า
ติด
<laughs>
อ่า
อันนี้ถือว่าไม่ได้นะ
ไม่ขาด
อันนี้ไม่ออกเลย
มึงต้องแกะแบบแล้วอ่ะถ้าอย่างเงี้ยพลาดมึงต้องแกะให้มันเปิดได้แล้ว
อ๋อแกะฝั่งสีขาว
หัวชิบหาย เลอะไหม เลอะแล้ว
ก็แดกแม่งทั้งหมดเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
เออ เลอะไหมตกลง
เลอะ
เลอะ
ถือว่าอันนี้
ไม่ผ่านครับ
แล้วแต่คนนะนะ
แล้วแต่คนนะ
ทำไมวะทำไมไม่ผ่านวะ
ของชิ้นต่อไป
ขนาดนั้น
อ่าเขาไม่กวน
เขาไม่จะเขาจะไม่
เขาไม่กลัวเราเขารู้ทำงาน
เป็นเด็กดี
เขาเป็นเด็กดี
อ่า
อ่า อันนี้คือเป็นไวรัลในช่วงหนึ่งทำไมถึงทำผลิตมาแกะยากแกะเย็นจริงๆมันไม่เคยทันเลยแล้วเขาบอกว่าไอ้ที่ยากน่ะก็คือพลาสติกที่หุ้มอันนี้อยู่ไม่ใช่
เอาละ
อ๋อ
อ๋อ
ตัว
ไม่ไม่ใช่ตัวถุงยาง
ใช่
อันนี้ต้องมีการแข่งกันแล้วว่าใครที่แบบ professional มากกว่ากัน
อ่ะสามคนเลยสามคนเลยอ่ะสาม
อันนี้เราต้องทำแบบเร่งรีบได้ไหม
อ่ารีบๆแบบว่า
เร่งรีบอ่าอ่าเร่งรีบ
ถึงเวลาแล้วอะ
เวลาเราใช้งานจริงไม่มีใครมานั่งละเมียดละไมหรอกนะ
อ่ะเอายังอ่ะนับสามสองหนึ่งเก้าเป็นคนนับมา
อ่ะ
แข่งกันแข่งกันอะ
เอาเดี๋ยวว่าโทรศัพท์กล้า
เหมือนฉลามเลยอะ
นั่งมานั่งนี้นั่งก่อนนั่งเถอะขอถ่ายงานก่อนได้ไหม
เด็กดีเด็กดีลูกเด็กอยู่
เอ้ยอันนี้ก็ถือว่ารีบนะมึงต้อง
รีบรีบอยู่
รีบเปิด
จะใช้มึงใช้เป็นเหรอ ฮะ บ้าหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยเหมือนอันนี้เหมือนตอนมึงแบบ
ใส่เสียงพากย์ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยน่ารักอ่ะ
เอ้ย กูไม่ได้หนูใช้ไม่ได้
นิ่งๆครับ
สามสองหนึ่งไป
เอาละครับตอนนี้ตามมาด้วยครับพี่ป๋าครับพี่ป๋ามาพี่แป๊ะกับนัดมาแล้วครับโอ้โหตอนนี้พี่หมีใช้ฟันแล้วครับใช้ฟัน
เฮ้ยแยกปากกัน
นัดเริ่มเอาออกมาแล้วนะครับพี่หมียังแกะไม่ออกเลยตอนนี้ทำยังไงโอ้พี่เป่าแล้วครับตอนนี้เป่าครับใครจะเป็นลูกโป่งก่อนกันนัดเป่าไวแล้วนัดเป่าไวแล้วโอ้ระเบิดครับมาครับนัดชนะเอาพี่ป๋าพี่ป๋าอย่างเร่งด่วนพี่ป๋าอย่างเร่งด่วนไปภูครับไปภูมาช่วยไป
เอาเป่า
กูจะแตกใส่หน้า
ภูมาช่วย ตอนนี้พี่หมีตามมาแล้วตามพี่ป๋าไปแล้วใครจะระเบิดก่อนกันตอนนี้ถุงยางใครจะดีกว่ากันโอ้โห ไม่น่าเชื่อครับว่าผู้กรรมการจะเข้ามาอยู่ในขณะนี้ได้ โอ้มาแล้วมาแล้วครับโอ้โหพี่หมีชนะไปอย่างไม่น่าเชื่อครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเป่ากันทำเหี้ยอะไรไอ้พี่มันเป่าเป่ากันทำเหี้ยอะไร
โอ้โหสุดท้าย
มีข้อแนะนำมานะครับสำหรับการใช้ถุงยางนะฮะเพื่อที่จะให้ทันท่วงทีเขาบอกว่าให้เราเตรียมไว้ก่อนก่อนที่จะมีกิจกรรมแล้วก็ก็คือแกะออกมาจากกล่องก่อนแล้วก็เอาไว้ที่ใกล้มือเพื่อที่จะไม่ขาด
อืม ครับ อืม อ่า ก็คือ อ่า
feel ไม่ขาดจังหวะแล้วก็ปลอดภัยสำหรับตัวเราและคู่นอนของเราด้วย
โอเค
อันต่อไป
อันนี้
นี่คอมเมนต์บอกว่าต้องเข้าปั้นกับที่เป็นโรในเซเว่นแกะตามขั้นตอนแบบห้ามให้สาหร่าย
สาหร่ายขาด
โอ้โหอันนี้ผมยอมเลยไม่เคยได้เลย
ขาดห้ามให้สาหร่ายขาด
อ่ะ
เอาเลยเอาลองเลย
งั้นงั้นให้มันลอง
เฮ้ยโอ้โห
เออมึงต้องลอง
ประเด็นของผมอะคือเขาอะบอกขั้นตอนหมดทุกอย่างจริงเว้ยแต่ขั้นตอนอะมันไม่ได้ง่ายๆอย่างนั้นนะต้องเอาออกมาเอาอะไรเข้าไปอีก
เออ เหรอ
มันต้องใจเย็นอันนี้ต้องใจเย็นนี่ดูเราเขามีบอกอยู่ด้วยว่ามีอะไรขั้นตอนไหนบ้างนะเขาก็มีตัวเลขเห็นไหม
เหรอ
ขั้นตอนที่หนึ่งคืออะไรก้า
นี่ไงเปิด
First just put it out
ภาษาอังกฤษด้วย
อ่ะขั้นตอนที่สองคืออะไรครับ
อ่า
ฉีกมันออกมาเปิดให้มันออกมาเลยให้หมดเลย
เอามาเลย
ปั๊บ
เอาหมดเลยอ๋อเหมือนเรามาปั้นใหม่อย่างเงี้ย
ใช
อ่า
เหรอ่
เปิดออกมาหมดเลยเหรอ
เปิดให้ข้าวเหนียวมันออกมาอย่างนี้อันนี้แล้วก็
ข้าวเหนียวเดี๋ยวข้าวเหนียว
ข้าวปั้นญี่ปุ่น
เอ้ยปุ่นเออเปิดแล้วก็
เข้าไปเข้าไป
แยกไว้
ไปแกะข้างหน้าเออ
อ่าเอาละเอาละ
เฮ้ยแต่เพิ่งห้ามให้สาหร่ายขาดนะ
ออกมาแล้วจากนั้นเอาสาหร่ายนี้ไปแปะตรงนี้
ไม่เอาข้าวมา
ยกมา
เอาเข้าไปก็ได้เข้าไปก็ได้เอา
ง่ายกว่า
เอาเอาเข้าไปไปเอ
เข้าไปปั้นไปปุ๊บแล้วก็ดึงสาหร่ายออกมาหมุน
อ
กล้า
มาดึง
แล้วค่อยๆ
ลองสาหร่าย
มาดึงมาอ่
ดึงอ่าหมุนออกมา
อ่า
า
นี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมห่อมันสำเร็จ
โอ้
อ้าวและนี่ก็คือข้าวปั้นโลอืมอ่า
แต่ว่าข้าวปั้นยากกว่า
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมอ่ะ
อืม
เคยกินแล้วไม่เคยไม่เคยทำได้
ต้องชวับชวับชวับกว่า
โอ้โอ้หิวเหรอ
อันต่อไปมีคอมเมนต์เขาบอกว่าเรื่องหนังยางใช่ป่ะซึ่งเราทำไปแล้วครั้งที่แล้วแล้วร้านนั้นน่ะเขาผูกมาง่าย
อืม
เฮ้ยพี่หมีพี่หมีจะเสร็จแล้วทุกคน
อ้าว
พี่กาเสร็จแล้ว
เย
อ่า
้
แกครับ
ถูก อ่า ใส่ได้นะใครอยากใส่
มันไม่มีอะไรยากเลยนะ
เราเลยไป casting มา
เอาไม่เอาครับดึงมาแล้ว
สรรหาคนที่รัดหนังยางที่แน่นที่สุดสุดท้ายเราได้คนคนนั้นมาแล้ว
เขาอยู่ที่ซูอ่า
ใครคือผู้เข้าชิง
แม่นัด
อ่
แม่ผม
ตอนแรกเจอเขาเจอที่เขาที่ซูดาน
า อืม
เขากำลังไปทำรัดหนังยางอยู่แล้วเรียกเข้ามา
เชิญครับ
แต่ต้องบอกเลยว่าอันนี้คือยากมากๆแน่ๆเพราะว่าตั้งใจเมื่อเช้าสิบห้านาที
งั้นอันนี้นัดไม่ต้องแกะเพราะว่ามึงแกะทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
ใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อเบอร์แม่นัทไปได้นะครับอยู่ที่ข้างล่างนี้ครับ
อันนี้ดูง่ายอันนี้ง่าย
ไม่ได้ขาย
อ่ะถ้าดูด้วยตาเปล่า
ดูเออดูยากนะ
อันนี้จะอันนี้จะยากกว่าอันนี้อ่ะอันนี้ต้องให้มึงเลยกะเวลาสิบห้าทีที่แม่นัดนั้นเสียไปดูซิว่า
ใช่
จะได้ไหมอ่าลอง
ผมจะแกะได้ไหม
โอเค
ดู
เฮ้ย
เริ่มได้ปึ๊บ
ตอนนี้จับเวลา
ปึ๊บ
ยี่สิบสี่สิบสาม
เฮ้ย ดูยากกว่าครั้งที่แล้วนะปึ๊บ
โอ้โหนี่ไม่ไม่ผิดหวังเลยที่เราเอามาจากซูดาน
แล้ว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 
อ่า
ยี่สิบวิ
สิบห้าทีที่เสียไป
ยี่สิบวิ
ทำเลย
ถือว่าโอเค
ถือว่าถือว่าโอเคแต่ต้องบอกเลยว่ายากมากๆแน่ๆเพราะว่าเมื่อเช้าสิบห้านาที
จับตาดูดีๆครับ
อันนี้ยากอันนี้ยากกว่าของกูนะ
ไป
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สิบสี่สิบห้าวินาที
เออถือว่าเก่ง
สิบห้านาทีที่เสียไป
เก่ง
ห้าสิบห้าปีที่ลงทุนมาในการมัดหนังยางโถ่เอ้ย
และนี่ก็คือยางรัดแกงจ้า
โอเค
โอ้โหต้องคนทุกคนดูต้องอยากกินแน่เลยเนี่ย
มีอะไรไปท้าทายแพ้ไหมนี่ดีกว่าซอสมะเขือเทศโรซ่าแบบบีบขอย้ำนะครับเอามาแบบบีบยากมากอันนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่าอะไรยากไม่ใช่พลาสติกตรงนี้แต่คือพลาสติกข้างในของมัน
ที่เป็นฟอยล์ที่
รู้แล้วรู้แล้ว
ยากไหม อ่ะแพรลองไป
ไป
ไปจ้ะสมมติว่าจะกินข้าวไข่เจียววันนี้
อ่ะ
ไม่ได้กินแน่เลยบอกมึง
เฮ้ยเฮีย
อ่ะ
อันนี้ตั้งแต่เริ่มต้น
เฮ้ย
อันนี้อันนี้แพรบอกว่ายากนะ
เลยนะ
มันไม่ตามป่ามันไม่ตามรอยป่า
มึง
ยอมไหมล่ะ
เคยแกะแล้วนี่
ยอมดีวะ
อ่ะยอมยอมยอมเฉพาะตรงนี้นะ
เฮ้ยจะบอกนะได้เลยจึ๊กด้วยเหรอ
แพรไปผิดไง
เราเขาปาดตรงนี้ทำไม
หลอกหลอก
หลอกหลอกปะหลอกถ้าเปิดมา
อ๋อหรอ มีเลยนะ
ของที่ยากเนี่ยอยู่ข้างในนี้
บางคนเอาไปคืนบอกว่าเอ้ยไม่มีนะเนี่ยโกหกหรือเปล่าโกหกร้านบอกต้องเปิดก่อน
อ๋อคือแบบร้านว่าไง
อยู่ข้างในนี้
ต้องเปิด อันนี้อะไรยาก
ยากอันนี้ยากอันนี้ยาก
เออเห็นเห็นเล็กๆขนาดเนี้ย
ลองอ่ะลองอ่ะ โอเคน่าจะฟังนี้แล้วเฮ้ย
อ้าวเนี่ยไข่เจียวตัวนี้เริ่มเย็นแล้ว
อืม
ไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้เลยเฮ้ยมันยากได้ไงวะ
ยากนะยากนะอ่าอ่าอย่างเงี้ยก่อน
มันเหมือนไม่ยากเลยเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวเรียบร้อย
อ้าว
เออนี่ไม่ดูยาก
และล่าสิ่งนี้คือมีไว้ทำไมเนี่ย
ให้ดึงเขาดึงให้ดึงถ้าดึงอ่ะได้เลย
ดึงอันนั้นแล้วเขาจะมีอันขาวข้างล่างไว้ทำไม
กามเกิด เฮ้ยเฮ้ยใกล้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จริงเหรอ
เฮ้ยนี่ไง
มาแล้ว
เฮ้ย
อ่า
ใช่เหรอ
หมุน
อ้าวไอ้เหี้ยมีพลาสติกอยู่ข้างในอีกอันหนึ่ง
ยังไม่ได้กินนะครับไข่เจียวที่ทอดไว้จะเป็นลูกเจี๊ยบอีกรอบนึงแล้ว
โอ้
อันนี้นี่นี่นี่
ป้าคนนั้นเขาก็
ได้แล้ว
อ่าได้แล้วแต่อย่างนี้คือเฟลนะเพราะมันเลอะ
โหเรียบร้อยเลยยากเลยทีเนี้ย
อย่างนี้คือเลอะเลยซอสมะเขือเทศโรซ่าแบบขวดบีบแกะยากจริงครับผม
อ่า
เอาละเอาละ
เจอแล้วเจอแล้วที่ยาก
ต่อไปนะฮะเป็นอะไรนะ
ช็อกกี้ช็อกกี้
นี่ยากตรงไหนวะ
ยากนะ
ตอนเด็กกินบ่อย
อ่าแกะให้ดูหน่อยดิไม่ยากอ่ะ
ปกติมึงแกะไง
แต่อย่างนี้ เนี่ยเห็นปะแม่งไม่ออกเลย
ไอ้เหี้ยให้ใช้มือเปล่า
อ่ะใช้มือดิ
เนี่ย
อ่ะกินได้ยังน่ะ
นี่
นี่ไง
รีดมันลงมา
อ่ะเก่ง
เก่ง
อ่ะเนี่ยเฮ้ย
อ่ะเก่ง
มึงรีดมันลงมาก่อนดิ
เนี่ยแกะไม่ได้เยอะไม่ได้แกะเลยผมจะชอบกัดอย่างเงี้ย
อุ้ยหักไปแล้วฟัน
เละหมด
ไม่คุ้มนะแกะช็อกกี้ช็อกกี้สองบาทไม่ต้องไปถอนฟันอีกอะ
อ่ะ และนี่คือ
ชอบ
ช็อกกี้ช็อกกี้
ช็อกกี้ช็อกกี้
โอเคครับต่อไปนะฮะมีหลายคอมเมนต์เลยนะครับบอกว่าของที่แกะยากเนี่ยมันต้องถูกใช้งานมาแล้ว
อ่า
อ่า
อันนี้ผมบอกเลยว่านำเข้าจากสงครามเวียดนามตอนนั้น
เออ เก่าตั้งแต่สงครามเวียดนาม
ใช่เก่ามากแต่ดูกล่องเลย
อ่ะมาน้ำพริกเผาโอ้โห
เอาแรกมาเลยฮะ
ดูเผินๆนึกว่าสังสี
ให้ดูสภาพก่อนให้ดูสภาพก่อนนะฮะมาจากบ้านผมเลย
ให้เจอ
อันนี้เหมือนเลือดเลย
อ่าเป็นเลือดของพ่อครัวคนเก่า
ใครอยากเปิดอันนี้
อ่ะกูรอก็ได้มาไม่ได้ถูกเปิดมานานมากแล้ว
อันนี้ประมาณกี่เดือน
ประมาณ
อ่าวันผลิตแล้วกัน
สิบสี่เดือนเจ็ดปียี่สิบเอ็ด
ไอ้เหี้ยสภาพไม่น่าดูเหมือนแบบผลิตปีที่แล้วอ่ะแข็งนะ
เออ มันสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ
ต้องช้อนว่ะ
สมมุติว่าถ้าเราไปป่า
อ่ะถ้าสมมติไม่มีอะไรแล้วหาของได้เฉพาะในรอบตัวเนี้ยใช้อะไร
มีเหรียญไหมล่ะ
น้ำมีกุญแจ
จบเลยอ่ะเนี้ยจบเลย
ยายกูรู้นะว่าใครล็อกอะสัตว์
น้ามีกุญแจ
โอ้โหมาเงียบๆ
เห็นคนคอมเมนต์อยู่บอกว่าถ้าเป็นพวกขวดแบบนี้ต้องใช้ช้อนอย่างเดียว
จริงปะ
มือเปล่าไม่น่าจะได้
อ่ะลอง
โอ้ยที่มันแน่นมากมันแน่นมาก
แน่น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 
แน่นจริงอันนี้ของที่ใช้แล้วไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเลยเปิดกลับมาที่ป๋าที่ไม่ใช่กุญแจแต่เป็นของที่อยู่ในรอบตัวของมัน
นี่อยู่ในในตัวกูเลยนะนี่นะ
อ่า
หักหัวหัก
เฮ้ย
กูว่าหัก
หักแน่
ยาวแน่
ไอ้เหี้ย
อะไร
หัก
ว่าแล้ว
หักแล้ว
ว่าแล้ว
ไอ้ที่นี่แข็งจนซิปหักเลยนะ
นี่เลย เออไม่ได้แล้วอาซิปไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วอ่ะกุญแจ
ไอ้รัฐ
กุญแจมันเอาไปแล้ว
อ๋อ เอาห่วง เฮ้ย
เฮ้ย
ดังแป้งเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วบุก้แล้วบุกแล้ว
ออกแล ว นี่ดูทุกคนเห็นไหม
สภาพนะครับอันนี้ของที่ผ่านการใช้งานมาแล้วยากจริงยากจริงครับถึงเราจะเป็นยอดมนุษย์ก็ตามแต่เราก็ไม่สามารถเปิดได้ด้วยมือเปล่า
อ่ะยาก
ได้ต้องมีอุปกรณ์
ครับผม
อันนี้นะครับคือแยมนะครับผลไม้แท้เลยจริงๆตรงนี้มันลื่นเพราะมันเป็นแก้วเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเวลาเราจะจับนะเราต้องจับให้มันโดนกระดาษเยอะๆแล้วเราก็เปิด
โอ้แม่งบอสเลยอ่ะโคตรไวอ่ะ
และนี่คือเย้ ทุกคนนะที่คิดว่าที่ทุกคนหาได้ว่าอันนี้ยากจริงๆแล้วอยากจะส่งมาให้พวกเราเพราะว่าบางอันเราไปหาไม่ได้จริงๆนะฮะและอยากให้เราลองพิสูจน์ว่ามันแกะยากจริงไหมให้ทักแอดมินเรามาเลยแล้วแอดมินเนี่ยจะส่งที่อยู่ให้แล้วก็ส่งมาให้เราสิ่งที่คุณว่ายากเนี่ยพวกเราจะแกะออกมาแล้วมันยากหรือว่าง่ายไหม
ไม่เอาพวกหีบสมบัติอากงอะไรอย่างงี้ไม่เอานะ
สำหรับวันนี้พวกเราบางระมาดกับแกะของยากขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ